สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
กลับมาอยู่ด้วยกันค่ะในรายการโภชนะบำบัดในช่วงนี้นะคะ เมื่อสักครู่เรารู้กันแล้วนะคะว่าโรคเบาหวานตอนนี้มี สี่ ชนิดแล้วเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เข้ามาอีกนะคะ ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ แต่ว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็ยอมรับแล้วนะคะ ว่ามีชนิดนี้ด้วยแต่มีโอกาสที่จะหายได้เหมือนกันค่ะแต่เรื่องของวันเอ่อเรื่องของเรื่องราวในรายการวันนี้นะคะ นอกจากเรื่องของเบาหวานแล้วยังมีเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยค่ะสำหรับวันนี้นกมีเมนูสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ เป็นเมนูที่สามารถทำได้เอง ถ้าไม่ทำเองก็ไปซื้อมาก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่พวกธัญพืชที่บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปเพิ่มสารอาหารให้กับร่างกายด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากแล้วก็เบาสบายท้องค่ะ แต่ก่อนอื่นกำลังเล็งๆหาอยากจะได้ผู้ช่วยมาช่วยทำแล้วก็ช่วยชิมด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติค่ะจากพิธีกรชายสุดหล่อที่สุดในสถานี H Plus Channel เลยนะคะ พิธีกรรายการต้นบุญคลินิกนั่นเองค่ะ โอ้โห
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。
พอแล้วพอแล้ว
浮云由身边发出
เอามามามาสวัสดีค่ะพี่วาน
警告。
สวัสดีครับน้องนกครับ
โอ้ยมาอย่างรอเลยคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ตายแล้วหล่อมาก
ช่วงนี้อากาศหนาว
เหรอ
<laughs> หนาวหนาวแบบนี้ก็เลยอยากจะมาชิมฝีมือน้องนกหน่อย เห็นบอกว่าในรายการโภชนะบำบัดเนี่ยมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
รวมไปถึงเมื่อสักครู่นี้ได้ดื่มชาเข้าไป
ค่ะชาอะไรคะพี่วานอันนี้
เป็นชาอะไรนะที่จิวเวลรี่ชาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นจิวเวลรี่ชาจริงๆแล้วมันมีหลายรสชาติแล้วก็
อืม
หลายคุณสมบัติค่ะ เพราะว่าในชาจิวเวลรี่เนี้ยเนี่ยคือทั้งกล่องหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งชาเขียวชาขาวชาอู่หลงนะคะ แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติจากสารสกัดต่างๆเข้าไปด้วยแต่แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ว่านกินรสไหนเอ่ย
อ๋อ ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่เห็นทีมงานบอกว่าวันนี้น้องนกจะชงชาให้ทาน
อืม อ่ะแน่นอน
เป็นชาสีแดงที่สกัดมาจากทับทิม
อ๋อใช่ใช่ใช่คืออันเนี้ยที่เราเลือกชาสีแดงที่เป็นทับทิมหรือว่ารูบี้เนี่ยนะคะมาฝากกับคุณผู้ชมมานำเสนอให้ในช่วงนี้เพราะว่า
ครับ
ตรุษจีนก็ต้องพูดถึงสีแดงแรงฤทธิ์แล้วสีแดงเป็นสีแห่งโชคลาภ
อ๋อ
เสี่ยงความมั่งคั่งร่ำรวยไง
นี่ถ้าหากว่าเราได้นำชาชุดนี้ไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะดีมากๆนะครับอ๋อ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็รวมถึงชาอื่นด้วยที่อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ เรียกว่าเป็น jewelry tea เลย แล้วก็ชาทั้งหมดนะคะ เป็นออร์แกนิก
โอ้
อยู่ในไร่ที่ควบคุมการผลิตอย่างดีด้วยนะคะ
เรื่องของออร์แกนิกนี้ดีมากนะคุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้ทราบกันมาอย่างอย่างดีเลยคือออร์แกนิกเนี่ยจะปราศจากเรื่องของสารเคมีต่างๆสารเคมีตกค้างเพราะฉะนั้นดีต่อสุขภาพและรสชาติของชาที่ผมได้ชิมเมื่อสักครู่อาจจะยังไม่ใช่ชาสีแดงหรือว่าชาทับทิม
อืม อือฮึ ค่ะ
รสชาติก็ดีมากๆสรรพคุณก็แตกต่างกันออกไปพี่ขออนุญาตดูชาทับทิมหน่อยได้ไหมว่าถ้าหากว่าชงออกมาแล้วสีจะเป็นยังไงแบบไหนน้องนก
อืม ชาทับทิมเหรอ โอเคได้เอาเริ่มชาก่อนเลยใช่ไหมโอเคได้เลยก่อนที่จะไปอาหารนะคะอาจารย์ไกรบอกว่าดื่มน้ำอุ่นน้ำที่ต้มแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่ชาลงไปด้วย
ได้ อืม
มันจะเพิ่มอรรถรสเพิ่มรสชาติแล้วก็คุณสมบัติเกี่ยวกับด้านสุขภาพให้เราด้วย
อ๋อ นอกจากชานี้ที่เป็นออร์แกนิกแล้วคุณสมบัติพิเศษเขายังมีอะไรอีกบ้างครับน้องนก
อ่ะแน่นอนค่ะ ในชาออร์แกนิกเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ว่านแกะละกันขออนุญาตรบกวนทำให้หน่อยชงให้หน่อยละกัน
ได้เลย นี่คือในซองที่เขาบรรจุไว้
<laughs> ใช่ค่ะ แยกเป็นซองๆเลยนะคะ
โอ้ โหซองเขาดีมากเลยนะคุณผู้ชมบรรจุแบบนี้เลย
อืม แล้วลองสังเกตดูนะ พอดึงชาออกมาแล้วเนี่ย ถุงบรรจุชาเขาก็จะแปลกแตกต่างกับที่เราเคยเห็นโดยปกติทั่วไปด้วยนะคะ เห็นไหมมันไม่ใช่ผ้าไม่ใช่กระดาษขออภัย ไม่ใช่กระดาษแต่ว่าเป็นผ้าที่มีตานี่มันทีละเอียดยิบมากเลย
อ๋อ
แล้วก็ทรงเป็นทรงสามเหลี่ยม พีระมิดแบบนี้ด้วย ไม่ใช่เป็นแบนๆเป็นกระดาษแบบปกตินะคะ
โอ้โหแล้วทำไมเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับน้องนก
อ่า วิธีการที่เขาทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้ชาเนี่ยละลายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันกระจายแล้วก็สามารถได้รับรสหรือว่ารับกลิ่นเนี่ยเร็วกว่าแล้วก็ดีกว่า
ได้ดีกว่า เพราะ เพราะยังปกติเนี่ยเวลาที่พี่ไปทานชาตามร้านดังๆที่มีชื่อเสียงอย่างประเภทชาชาอังกฤษอังกฤษชาหรือว่าเป็นชาเออร์เกรย์เองก็ตาม
ค่ะ อือหือ ค่ะ อ๋อหรูหราไฮโซอะไรอย่างนั้นนะ
<laughs> ผมพูดเล่นคุณผู้ชมครับเวลาไปทานชาเนี่ยคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าถุงชาเขาเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยม
<laughs> อืมแบน
สี่เหลี่ยมแบบนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราจะชงเข้าไปแช่เข้าไปในน้ำชาน้ำร้อนนะครับแล้วพอแล้วพอดึงขึ้นมาเขย่าเขย่าเพื่อให้ตัวชาออกมาเนี่ย
ๆอือหือ ค่ะ
มันจะทำให้ตัวชาออกมาได้ไม่ดีเพียงพอเท่ากับชารูปสามเหลี่ยมแบบนี้
ใช่แล้วไม่ใช่ว่าได้ไม่ดีเพียงพออย่างเดียวเท่านั้นนะคะเวลาที่เราเขย่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าลองทำก็ได้นะคะเวลาเขย่ามันจะมีตะกอนของชาถ้าสมมติว่าเป็นชาแบบถุงสี่เหลี่ยมแบบปกติทั่วไปนะแต่ว่า
อืม ครับ อ่ะ
โอ้ยหนูกลัวมันจะ
อ่ะผมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ
หล่นมากเลย
ให้คุณผู้ชมได้เห็นและการเอาชานี้ออกไปนะครับ
อ่ะตรงนั้นก็ได้ค่ะ ค่ะแต่ว่าอันนี้นะคะถุงชาเนี้ยเวลาที่เราใส่ลงไปในกาน้ำร้อนแล้วเราเขย่าเขย่ามันจะไม่มีเศษตะกอนที่ออกมาจากถุงชายกเว้นแต่สีของตัวชาเองกับสารสกัดนะคะที่มันละลายอยู่ในน้ำร้อนตรงนี้
เออ คุณผู้ชมครับ
เห็นไหม แล้วสีก็ออกเป็นสีแดงนะเพราะว่าวันนี้เราคุยกันว่าเราจะเลือกเป็นชาทับทิมหรือว่ารูบี้เนี่ยมอบให้กับคุณผู้ชมต้อนรับตรุษจีนเลย
โอ้ ไม่มีตะกอนออกมาจริงๆด้วยแปลกมาก
ใช่แล้วก็เป็นสีแดงแบบสีแดงธรรมชาติน่ะ ไม่ได้ผสมสีนะ
นี่คือสีแดงธรรมชาติเหรอครับน้องนก
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าในนี้ค่ะ นอกจากเอ่อที่เป็นตัวชาเขียวแล้วนะคะ ยังมีสารสกัดอื่น ๆ ที่ผสมลงไป อย่างกระเจี๊ยบทับทิมแล้วก็ลิ้นจี่ด้วย จะสังเกตว่ามันมีกลิ่นหอมทั้งทับทิมแล้วก็ลิ้นจี่กระเจี๊ยบขึ้นมาเลย
คุณผู้ชมครับผมอยากให้โทรทัศน์ของเราเนี่ยรับรู้กลิ่นกันได้สักที
โอ้มันหอมจริง
เพราะอยากจะบอกว่าเชื่อไหมครับตั้งแต่ผมแกะซองออกมาคุณผู้ชมกลิ่นของเขาเนี่ยเหมือนเอาลิ้นจี่มาวางไว้บนห้องเลย
ดูดีมาก มัน มันเตะจมูกเลยเนาะตอนดึงออกมาอืม
ใช่ โอ้แล้วยิ่งเวลาชงไปเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะได้ชิมรสชาติแล้วก็บอกกับคุณผู้ชมอีกทีว่าอย่างที่น้องนกได้นำเรียนกับคุณผู้ชมไปว่ารสชาติเนี่ยจะมีเรื่องของกลิ่นผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยจริงหรือเปล่าแต่ที่สำคัญสรรพคุณของเขาเนี่ยดีมากๆเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าตัวกระเจี๊ยบเนี่ยนะคะยังมีรสฝาดเล็กน้อย
อืม
รสฝาดแบบนี้ก็คือเอ่อเป็นธาตุที่ให้ให้ร่างกายมันเย็นถูกไหมอืม
อืมนะครับเพราะอย่างเรื่องของกระเจี๊ยบเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ติดตามชมรายการต้นบุญคลินิกนะครับหรือว่าหลากหลายรายการของทางสถานีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของกระเจี๊ยบเนี่ยเป็นตัวฟอกเลือดที่ดีมาก
อืม
ทำให้เลือดเนี่ยไม่ข้นไม่หนืดนะครับเพราะกระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมีรสเปรี้ยวกระเจี๊ยบจะแบ่งออกเป็นเรื่องของกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็กระเจี๊ยบแดง
ค่ะ ใช่ มีสองอย่าง
กระเจี๊ยบที่เป็นสารสกัดในชาจิวเวลรี่ทีเนี่ยครับผมจะเป็นกระเจี๊ยบแดง
อือหือ
ที่จะเป็นสารสกัดที่จะทำให้เลือดของเราเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ไม่เป็นเลือดข้นเลือดหนืดนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดอาการเรื่องของโรคความดันนั่นเองอืม
ค่ะ อืม แล้วดีเลยอันนี้มารวมอยู่ในน้ำร้อนนะคะทำให้เราดื่มชาได้ตลอดทั้งวันเลย ก็คือสร้างคุณประโยชน์สร้างสุขภาพให้กับเราได้อีกนะคะอ่ะก็เหมาะมากที่จะต้อนรับตรุษจีนปีนี้ค่ะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับตรุษจีนก็ได้ เอาไปฝากผู้ใหญ่นะคะ สวัสดีปีใหม่จีนแบบนี้ได้เลยนะคะ กับเซตชาจิวเวลรี่ทีแปดชนิด แปด สีค่ะ หนึ่งในนี้ที่เราพูดคุยกันก็คือสีแดงที่เป็นทับทิมนั่นเองนะคะ นอกนั้นก็ยังมีทั้งหมดอีก เจ็ด สีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่แตกต่างกันไปค่ะ ราคาเซตละ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมซื้อ สอง ชุดราคา สี่พัน บาท นี่เลยได้อั่งเปาซิน
ได้อั่งเปาด้วยเหรอครับ
ใช่ซินเจยุอีซินนิฮวดไช้นี่ด้วยนะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาท
อืม
แล้วก็ยังมีแผ่นทองคำปลุกเสกโดยอาจารย์เบิกฟ้านะคะ อยู่ในนี้ด้วยนี่ เป็นแผ่นทองคำอันนี้นะคะ เป็นแผ่นทองคำดวงชะตามหาเศรษฐีค่ะ ซึ่งถ้าเราเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือว่าลิ้นชัก
ครับ
ตู้เซฟนะคะ จะทำให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นมาเป็นหลายเท่าตัวเลย
นอกจากจะได้เรื่องของสุขภาพแล้วนะครับความเป็นสิริมงคลเนี่ยในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับทางสถานีของเราก็ไม่ละเลยไม่ละทิ้ง
อือฮึ ใช่แล้ว
อยากให้คุณผู้ชมนะครับสุขภาพเนี่ยทั้งกายแล้วก็จิตใจเนี่ยดีขึ้นไปพร้อมๆกันแล้วเรื่องของเงินอั่งเปาเนี่ยผมอยากจะฝากคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ อือฮึ
หลากหลายรายการนะครับอาจจะไม่ได้บอกไปเรื่องของเงินอั่งเปาเนี่ยอยากจะให้พกติด เรื่องของที่เก็บเงินของเรา
ใช่
ตู้เซฟลิ้นชักเก็บเงินต่างๆ พกติดไว้เก็บไว้ครับ จะเสริมความเป็นสิริมงคล
ค่ะไม่ต้องใช้ใช่ไหม
แล้วไม่ต้องใช้นะ
เออเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงค่ะ
โอ้ หลายคนบอกว่าพอได้อั่งเปาไปเนี่ย อั่งเปาได้ไปไม่ว่าจะห้าร้อยหรือว่าจะพันหรือว่าจะสองพันเนี่ย
อืม
จะเอาไปใช้ละ
อือหือ
คือเรื่องของความเชื่อเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของการปลุกเสกต่างๆ
ค่ะ
อาจารย์เบิกฟ้าท่านปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วด้วยเป็นขวัญถุงให้กับคุณผู้ชมจะดีกว่านะครับ
ใช่แล้ว ค่ะเอาละก็รีบโทรกันไปนะคะสามหมายเลขที่ปรากฏที่หน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ แต่ว่าเรื่องชาจบไปแล้ว
อืม
เรื่องของอาหารการกินค่ะ ที่เราจะดูแลสุขภาพร่างกายในแต่ละมื้อแต่ละวันก็สำคัญ ซึ่งวันนี้บอกไปแล้วว่ามีเมนู
แต่น้องนกครับ
ลบขา
ก่อนที่จะทำเมนูเด็ดๆอร่อยๆโดยมีเรื่องของต้นบุญธัญพืชเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
พี่ขออนุญาตได้ไหม
ได้สิทำอะไรอะคะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราชงชากันแล้วพี่ขออนุญาตชิมชาแล้วก็บอกรสชาติให้คุณผู้ชมได้รับรู้ได้ไหมว่ารสชาติของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อ ได้อยากชิมบ้าง มันมีแก้วเดียวอ่ะพี่ชิมก่อนก็ได้หนูให้เกียรติที่พี่เป็นแขกรับเชิญใน่รายการหนูเลยนะ
อา แต่การที่พี่มารายการโภชนะบำบัดแบบนี้ธรรมดาธรรมดามันจะไม่ได้
ค่ะ พี่ต้องพิเศษยังไงคะ
คือระหว่างที่พี่จะหยิบยกขึ้นมาชิมเนี่ยพี่อยากได้เพลงประกอบเมื่อสักครู่สักนิดหนึ่ง
อ่าฮะ เพลงประจำตัว
ใช่
โอเค อ่ะ จัดมาค่ะทีมงานมา
จะได้ดูเป็นมิวสิกวิดีโอในการดื่มชาณบัดนี้
ถามคุณผู้ชมไหมว่าอยากดูแบบนั้นหรือเปล่า หล่อมากที่สุดเลยค่ะ
獨自在山坡，高處未算高。
คุณผู้ชมก็ตัดสินใจละกันนะคะว่าพิธีกรอันดับหนึ่งของช่อง Sunny S Plus Channel
命運在冷笑，暗示前無路。浮
ทำไปได้นะ
雲由身邊發出
เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
警告，
สดชื่น
อ๋อ
我高視闊步。
ไหนหน้าสดชื่นยังไงนะคะ อ๋อ <laughs> พอเหอะ
โอ้ขอบคุณทีมงานมากวันนี้รู้สึกดีจริงๆนอกจากจะได้เรื่องราวที่เกี่ยวกับสุขภาพแล้วยังได้นะครับเรื่องของชาที่มีรสชาติที่ดีจริงๆผมถือได้ว่าเป็นชาอีกหนึ่งตัวเลือกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเวลาที่ระหว่างวันว่างเนี่ยเราจะจิบชากันอยากให้จะนึกถึงนะครับเรื่องของจิวเวลรี่ที
อือหือ ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งต่างๆโดยเฉพาะอ่างปงอ่างเปาเนี่ยก็สำคัญมากด้วยเช่นกัน
ใช่แล้ว
สำคัญในช่วงของเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เริ่มต้นตื่นเช้ามาดื่มชาแบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม
อย่างที่อาจารย์ไกรเคยพูดเอาไว้แล้วว่าน้ำที่อุณหภูมิตั้งเอาไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นถึงจุดเดือดเนี่ย เวลาที่เราเอาน้ำมาดื่มหลังจากนั้นเนี่ยจะได้ประโยชน์มาก มันจะมีโอโซนอยู่ในน้ำมีโอโซน
ใช่ครับ
มีออกซิเจนนะคะ ร่างกายของเราก็สามารถไปใช้ได้เต็มๆเลย เริ่มต้นดื่มชาแล้ว อาหารเช้าก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
ยังครับผมยังไม่ให้เข้าครับ
โอ้โหทำไมอยากจะเข้าใจจะขาดเหรอพี่
ผมขออนุญาตพูดเรื่องของการดื่มน้ำนิดนึงได้ไหมครับ
อ่ะโอเคได
จะได้เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมไหนๆผมมารายการโภชนะบำบัดทั้งทีก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการดื่มการดื่มน้ำในอุณหภูมิปกติแบบนี้หรือว่าอุ่นๆแบบนี้
้ อืมค่ะ
จะดีต่อร่างกายเป็นอย่างมากลองคิดดูนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราทานอาหารเข้าไปร่างกายกำลังเผาผลาญอย่างเต็มที่เกิดความร้อนอย่างเต็มที่แล้วคุณผู้ชมใช้เรื่องของน้ำเย็น
อือฮึ
น้ำที่อุณหภูมิเย็นๆจัดๆใครบอกว่ากินเข้าไปสดชื่นแต่ถ้าหากว่ากินหลังรับประทานอาหารแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายเหมือนเครื่องยนต์กำลังเผาผลาญแล้วเราเอาน้ำเย็นราด
ค่ะ
เขาถึงบอกเครื่องเนี่ยมีสิทธิ์น็อกได้
อืมมันก็น็อกเลย ใช่ ร่างกายก็เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเหมือนกันนี่เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมนะครับการดื่มชานะครับการดื่มน้ำอุ่นๆการดื่มน้ำในอุณหภูมิปกติเนี่ยจะดีต่อร่างกายเป็นอย่างมากครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า โอเคค่ะ ก็ฝากไว้ในเรื่องของการดื่มน้ำ
จะเข้าเรื่องของอาหารแล้วใช่ไหมครับ
เข้าได้หรือยังคะ
ยังครับ
เฮ้ยอ่ะทีมงาน <laughs> ตกลงเข้าได้หรือยัง
แหม
หิวแล้วอ่ะ
จะมายึดรายการอะไรสักขนาดนั้นหิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้วหิวแล้ว
พี่ก็หิวเหมือนกันวันนี้จะทำอะไรให้พี่ทานคะ
คืออาหารเช้าหรือว่ามื้อไหนๆก็ตามที่มันทานแล้วมันย่อยง่าย สบายท้องไม่หนักท้องจนเกินไปเนี่ยนะคะ
อืม
ทุกคนก็จะนึกถึงหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นข้าวต้มหรือว่าโจ๊กเป็นต้น วันนี้เราก็เลยนำเมนูโจ๊กนี่แหละ
ครับ
มาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่โจ๊กแบบธรรมดาธรรมดา
ทำไมจะเปิดเพลงให้พี่ทานอีกแล้วล่ะครับ
โอ้โหจะเอาเพลงนั้นจริงเหรอคะ <laughs> อย่าเลยละกันพอก่อนนะคะ เป็นโจ๊กแบบพิเศษที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากแล้วก็ครบห้าหมู่
อืม แสดงว่าพิเศษต้องใส่ไข่
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีไข่ด้วยอ่า
<laughs> จริงๆเหรอเนี่ยวันนี้
<laughs> จริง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 อ่า
เออแต่นอกจากเรื่องของไข่แล้วยังมีส่วนประกอบส่วนพิเศษอะไรไหมที่จะดีต่อร่างกาย
แน่นอนค่ะ ผักที่เราเห็นนะคะ ที่นิยมใส่กันไปในโจ๊กก็คือขิงซอยแล้วก็ต้นหอมนั่นเองสองอย่างนี้นะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันอย่างขิงเนี่ยก็ช่วยขับลมนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เลือดหรือว่าโลหิตในร่างกายเนี่ยไหลเวียนดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะขิงเนี่ยเขาจะมีเรื่องของรสร้อนนะครับอยู่ในนั้นแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีขิงเนี่ยครับเป็นสมุนไพรเบื้องต้นหลักๆเลยของ
อืม
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับของทั่วทั้งโลกโดยเฉพาะแถบเอเชียของเราเพราะขึ้นอยู่หลากหลายภูมิภาคอย่างทางประเทศจีนก็ใช้ขิงเป็นส่วนประกอบในการประกอบอาหารประเทศอินเดียก็ใช้เป็นส่วนประกอบในการทำยา
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับอย่างที่เราทราบกันดีขิงนี่มีประโยชน์เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อย่างเช่นในช่วงของฤดูหนาวๆแบบนี้เนี่ย้
โอ ยหนาวแล้วใช่ไหมคะ
เขาเอาขิง
ตอนนี้หนาว
หนาวแล้ว
เดี๋ยวจะเข้าหนาวอีกใหม่อีกรอบหนึ่งตามกรมอุตุ
ถ้าเกิดตามภาคเหนือตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยตื่นเช้ามานะครับเอาขิงมาชงกับน้ำร้อนนะครับใส่น้ำเชื่อมหรือว่าใส่เรื่องของน้ำผึ้งลงไปนิดนึงนะครับจะช่วยอบอุ่นร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยหรือถ้าหากว่ามีเคล็ดลับนะครับเกี่ยวกับสำหรับคนที่ออกเรือประเทศจีนเขาใช้ขิงเนี่ยในการอมแล้วก็เคี้ยวเวลาออกเรือแก้คลื่นเหียนอาเจียนเวลาที่ออกเรืออืมแก้เมารถเมาเรือได้
<laughs> ค่ะ เย็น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  ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ อ๋อแก้เมารถได้ เพราะฉะนั้นในขิงมีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างเลยเคี่ยทิ้งไม่ได้นะต้องใส่ลงในโจ๊กด้วยนะคะ
อ่า ไม่ได้ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือต้นหอม บางคนบอกว่ามีกลิ่นไม่ต้องใครที่ไหน นกยังรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันฉุนอะแต่ไอ้ความฉุนตรงนั้นเนี่ยมันคือน้ำมันหอมระเหย
อืม เอามันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
มีประโยชน์ค่ะ น้ำมันหอมระเหยจากต้นหอมนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ทำให้เอ่อเราเนี่ย เวลาทานเข้าไปแล้วนะคะ ประโยชน์ของมันสามารถช่วยปกป้องหรือว่าป้องกันมะเร็งได้เหมือนกัน แล้วก็ใครที่เป็นหวัดนะคะ
อืม
รับประทานหอมเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะ จะเป็นเอ่อหอมไทยแบบนี้ก็ได้ หรือว่ามันก็จะมีต้นหอมอย่างทางภาคเหนือที่เขาปลูกกันจะเป็นแบบเหมือนแบบต้นต้นหอมต้นกระเทียมอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ
อ๋อ
น้ำมันหอมระเหยนั่นเองค่ะ เขาบอกว่ามันกินได้สองอย่างนะ กินสดก็ได้ ถ้ากินสดเนี่ยก็ลดไขมันในเส้นเลือดได้ หรือว่าเขามีสูตรในการต้ม
โอ้ ว่า
เอาเอ่อหัวหอมอขออภัยค่ะ ต้นหอม
เอาต้นหอม
มาต้มกับขิงขิงที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เอามารวมกันนะคะต้มรวมกัน
เอามารวมกัน ต้มรวมกัน
แล้วก็กรองดื่ม ลดไข้ ลดหวัด แก้อาการคัดจมูกได้เหมือนกัน
นี
น่ะ
เป็นเคล็ดลับที่ง่ายมากๆเลยลองนำไปใช้ดูนะครับขิงกับต้นหอมเอามารวมกันสรรพคุณเพิ่มมากมายแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการเพิ่มโปรตีนต่างๆเข้าไป คือ
อืม
ใครจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ เพราะว่าอย่างบางคนไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ไม่ต้องเพิ่ม
ครับ
แต่ว่าบางคนทานก็เพิ่มลงไป เอาแล้วแต่ตามใจชอบละกันอันนี้
นี่เราจะเพิ่มอะไรลงไปครับ
เป็นหมูค่ะ จะลองชิมเหรอคะ
เปล่าครับนี่เอาให้คุณผู้ชมได้ดูนี่คือหมูเด้งนะครับหรือว่าหมูนุ่มนั่นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ ทำเองก็ได้เครื่อง
อ่าแต่เอ๊ะรสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะ
ไม่รู้สินะ
ขอดมก่อนนะ
อยากรู้เหมือนกัน โอเคนะ
ว่าหมูเขาจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
อืมหมูเขาหอมครับรสชาติเป็นยังไงบ้างอื
อ๋อเนียนเลย
มตลกบริโภคอีกแล้ว <laughs> อร่อยครับอร่อยอร่อย
อ่านี่แหละค่ะ ก็คือส่วนผสมที่เราใส่ลงไปในโจ๊กนะคะโจ๊กในนี้ก็คือเป็นเป็นข้าวที่เขาต้มมา
อืม
แต่ว่าจริงๆ ถ้าสมมติว่าทำเองนะ ใช้เป็นข้าวกล้องอะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ
คือใช้เป็นจมูกข้าวอันเล็กๆอ่ะที่เป็นข้าวสำหรับที่ต้มโจ๊กเอ่อโดยเฉพาะ
ปลายข้าวก็ได้
มันก็จะออกมาในรูปลักษณะแบบนี้
อืม
แต่นี่คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ไปซื้อที่ร้านก็ง่ายดีเหมือนกันแล้วก็บอกให้เขาแยกมา
อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นโจ๊กล้วนๆยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ
ใครืที่รับประทานที่ออกจากคลีนหน่อยนะคะ
ม
ก็อาจจะไม่ต้องใส่ผงปรุงหรือว่าใส่เกลือหรือว่าใส่ซอสอะไรไม่ต้องใส่ก็ได้ รสชาติเป็นยังไง
อืม อร่อยมากเลย
อันนี้น่าจะแบบมีมีเกลือลงไปให้มีรสชาตินิดนึงนะ
เพราะว่ารสชาติโจ๊กเนี่ยถ้าหากว่าจะให้อร่อยเนี่ยเขาต้องต้มกับน้ำน้ำซุป
อืม น้ำซุปค่ะ เราใช้เป็นน้ำซุปผักก็ได้
ใช่จะดีมากจะอร่อยมากเลยนะครับ
อ่าค่ะ
แค่นี้รสชาติก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าสรรพคุณยังไม่มากพอที่จะดูแลสุขภาพครับ
ใช่แล้ว ยังไม่มากพอค่ะ เพราะว่าในแต่ละมื้อนะคะ ร่างกายของเราต้องการอาหารครบห้าหมู่ ถ้าถามว่าในนี้ครบห้าหมู่ไหม จริงๆมันก็ครบนะ แต่ว่ามันไม่เพียงพอ
พี่ขอเสริมอะไรนิดนึงได้ไหมครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยหลายๆคนเวลาที่จะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยมักจะให้ทานอะไรทานข้าวต้ม
อืม ค่ะ อืม
ทานโจ๊ก
ค่ะ
แต่จริงๆเคยไปถามคุณหมอมาไว้นะครับคือคุณผู้ชมลองนึกดูลองนึกตามนะครับว่าเรื่องของข้าวเนี่ยถ้าหากว่าเราทานเข้าไป
อือหือ
ข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตที่พอเข้าสู่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าหากว่าเราทานข้าวมากๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
อือหือ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะเสริมสุขภาพต่างๆเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ถ้าหากว่าสรรพคุณจริงๆนะครับเวลาที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราทานพวกนี้ในการที่จะเสริมหรือว่าฟื้นฟูสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องมีเรื่องของกับเข้าไปด้วย
อ๋อ ใช่แล้ว
เขาก็เลยกินโจ๊กกับกินข้าวต้มเนี่ยเพื่อที่จะนำพาเกี่ยวกับเรื่องของกับข้าวต่างๆเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย
อ๋อ ให้กินได้ง่ายขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ให้กินได้ง่ายขึ้น
โอ้ดีจังเลยแบบนี้อืม
หลายคนจะเข้าใจผิดว่าอ่ะกินข้าวต้มกินโจ๊กแล้ว
ค่ะ
สุขภาพเนี่ยจะดีกลับมาฟื้นฟูหลังจากที่เจ็บไข้ได้ป่วย
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วเราต้องกินกับตามไปด้วยเพราะอะไรที่ลื่นคอเนี่ยกับก็จะตามเข้าไปได้ง่าย
ค่ะ
หลายคนบอกว่าแล้วแล้วระหว่างที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเวลาจะทานอะไรมันก็ลำบากอย่าว่าแต่โจ๊กเลยกับข้าวต่างๆยังกลืนไปลำบากเลย
อืมมันก็ลำบากจริงๆนะแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเอ่อถ้าสมมติว่าคิดว่าโจ๊กหรือว่ากับข้าวอื่นๆมันมันแบบไม่ค่อยลื่นคอแล้วมันแข็งมากจนเกินไปเนี่ยมันก็มีพวกอาหารที่มันมีเอ่อส่วนผสมจากพวกถั่วธัญพืชต่างๆที่เขาทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ดื่มง่ายแล้วก็ทานง่ายมากๆรสชาติก็ดีด้วยนะพี่ว่าน
อืม นั่นเนี่ย เพราะว่าอย่างตอนที่พี่ป่วยเนี่ยจำได้เลยอ่ะจะกินข้าวหรือว่าจะกินโจ๊กหรือว่าจะกินข้าวต้มรวมกับกับข้าวเองก็ตามอ่ะกินไม่ค่อยลง
อืม ค่ะ ใช่
กินลำบาก
ลำบาก
พอจะกินกินอะไรได้ครับคุณผู้ชมครับกินได้แต่น้ำข้าวน้ำข้าวต้มกินได้แต่โจ๊ก
อืม ที่มันสดๆนะเนาะอืม
ได้แค่เท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้น้องนกก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าหากว่าเราอยากจะฟื้นฟูเรื่องของร่างกายนะครับสามารถทานโจ๊กหรือว่าทานข้าวต้มเนี่ยกับสิ่งที่มีคุณประโยชน์ไปได้พร้อมๆกัน
อืม ใช่แล้วค่ะที่เราพูดคุยกันเป็นประจำแล้วก็บอกคุณผู้ชมสม่ำเสมอเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของต้นบุญนั่นเองเพราะว่าในต้นบุญเนี่ยนะคะมีพวกธัญพืชพวกถั่วนะคะที่มีคุณประโยชน์กับร่างกายมากรวมถึงมีกรดอะมิโนทั้งหมดเก้าชนิดด้วย
อ่า อ๋อ เยอะแยะมากมาย
กรดอะมิโนเก้าชนิดนี้นะคะเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายแต่ว่าร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเข้าไปนะคะแต่ทีเนี้ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องรับประทานปริมาณเท่าไหร่ถึงจะได้รับกรดอะมิโนที่เพียงพอที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้
อ่า อืม
แต่สำหรับวันนี้ในต้นบุญเนี่ยเขาได้คำนวณเรียบร้อยแล้วว่ากรดอะมิโนจำเป็นที่เก้าชนิดที่ร่างกายต้องการเนี่ยนะคะอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะแล้วก็บวกกับพวกธัญพืชต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองงาดำจมูกข้าวสาลีข้าวโพดข้าวฟ่างหรือว่าข้าวกล้องแม้แต่กระทั่งลูกเดือยเนี่ยนะคะผสมกันเลยคือทุกอย่างเนี่ยจะได้ครบทั้งห้าหมู่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะคะวิตามินเกลือแร่นะคะก็สามารถที่จะได้รับไปได้หมดเลยนะคะถึงบอกว่าในแต่ละวันในแต่ละมื้อเนี่ยถ้าบอกว่ารับประทานอาหารครบทั้งห้าหมู่มันหายากหาไม่ได้แค่มีต้นบุญเนี่ยที่เป็นธัญพืชเพื่อสุขภาพแค่ชงดื่มเท่านั้นนะคะมันก็ถือว่าง่ายแล้วอะแล้วชีวิตมันสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยในกล่องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้เนี่ยมันจะมีเป็นซองๆแบบนี้ค่ะพี่ว่าน
อ๋อ ครับ เป็นซองแบบนี้เลย
อ่าเป็นซองแบบนี้นะคะหนึ่งซองต่อหนึ่งมื้อที่ท่านอาจารย์แนะนำนะคะแต่ว่าคิดว่ามันมันเยอะมากนะเพราะว่าเราจับเราก็รู้สึกว่ามันเยอะ
โอ้โห เยอะ เพราะวันนั้นทำรายการกับคุณเข็มเนี่ยปรากฏว่าคุณเข็มเอาต้นบุญธัญพืชให้ทานผสมกับตัวโยเกิร์ตอร่อยมากเหมือนแครกเกอร์เลยรสชาติ
อืม ค่ะ อร่อย อ่าอย่างนั้นก็ได้คือ
แล้วคุณเข็มอะใส่เข้าไปแค่นิดเดียว
ค่ะ
แล้วผม เห็นแล้วอะว่าในซองเนี่ยยังเหลือเยอะแสดงว่าสามารถแบ่งเก็บไว้ใช้ได้เนี่ยโอ้อีกหลายวันเลยนะ
แบ่งเก็บไว้ใช้ได้หลายวันก็จริงอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการปริมาณของคุณค่าทางอาหารตอนหนึ่งมื้อให้มันครบถ้วน
อ๋อ
ต้องรับประทานหนึ่งซองเนี้ยให้หมดภายในหนึ่งมื้อ
โอ้โห
แต่แต่แต่ว่าจะแบ่งก็ได้ อย่างสมมติว่าโจ๊กถ้วยเนี้ยมันมันมันเยอะเกินไปหน่อย เราก็แบ่งออกมาครึ่งนึง
ครับ
แล้วก็ใส่อันเนี้ยลงไปครึ่งนึง ต้องทานให้ได้สองถ้วยอะไรแบบเนี้ย
ถ้า อ๋อถ้าหากว่าเราอยากได้เข้มข้นเพิ่มมากขึ้นเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้อีกตามที่เราต้องการ
ใช่ใช่หรือว่าเรานอกจากใส่อาหารคาวแล้วก็เอาเนี่ยต้นบุญไปใส่เครื่องดื่มรับประทานได้ในมื้อนั้นนั่นแหละค่ะเอาให้หมดซอง
ได้อีก แล้ว รสชาติล่ะ อันเนี้ยผมสงสัยแทนคุณผู้ชมรสชาติจะดีเหมือนเดิมไหม
อืมจะเป็นยังไงใช่ไหม
รสชาติจะอร่อยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ อ่าน่าสนใจคืออันนี้จะบอกว่ามันเยอะไปขออนุญาตแบ่งเป็นใส่ถ้วยแล้วกันนะ
อ๋อได้เลย
อ่านะจะได้แบบว่าดูเอ่อไม่เยอะจนเกินไปหน่อย
พอเราแบ่งเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่แบ่งให้
ค่ะเอาโอเคได้เลย
พอแบ่งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปแจกกับทีมงานทุกคนให้ได้ทานกันด้วยว่า
ค่ะ
หลังจากที่เราเอาต้นบุญธัญพืชนะครับผสมกับในข้าวต้มหรือว่าโจ๊กเรียบร้อยแล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงบ้างให้ทีมงานของเราได้มีสุขภาพที่ดีครบถ้วนทุกคนเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะนะคะ ก็แบ่งทานแบบนี้ค่อยๆใส่ทีละนิดก็ได้
อืม ไม่ต้องรีบครับคุณผู้ชมนี่อ่ะขนาดนี้แบ่งไว้
ไม่ต้องรีบ ค่ะอ่าแล้วก็ต้นมูลธัญพืชนะคะก็ใส่ไป
นะครับ
ฉีกก็ไม่ยากนะ
และที่สำคัญนะครับในต้นบุญธัญพืชเนี่ยในซองเขาจะเป็นแบบฟอยล์เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของความสะอาดเนี่ยค่อนข้างที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วขออนุญาตนะคะ
นี่
เทเลยละกัน
ผสมลงไปเลยนี่นะครับ
ผสมลงไป อันนี้ค่อยๆใส่ทีละหน่อยละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวคนเอา อ่า คือจริงเอ่อแค่คนแค่เนี้ยมันหอมแล้วอะเห็นไหมดูสิหน้าตาน่ารับประทานนะคะ เห็นไหมอะ เนี่ย แล้วกลิ่นก็ดีมากกลิ่นหอมมาก ต้นบุญเนี่ยนะคะมันมันจะไม่ละลายไปกับน้ำอย่างที่เราดื่มหรือว่าไม่ละลายไปกับอาหารแต่มันก็จะมีความเข้มข้นเป็นธัญพืช
อืม
อยู่ในนั้นเวลาเราเคี้ยวไปเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันมี texture มันมีแบบว่าสัมผัสในปากของเราอ่ะอ่าอันนี้ใส่อีกหน่อยนะขออนุญาตนะคะ
อ๋อ โอ้นี่กลิ่นมาถึงบนนี้นะคุณผู้ชมครับ
กลิ่นหอมมากค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆคนไป
คือตอนแรกผมว่าจะใส่เรื่องของไข่เข้าไปตัวเนื้อสัตว์เข้าไปถ้าหากคุณผู้ชมชอบนี่แทบจะไม่ต้องเลยนะ
อืม ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าแค่ต้นบุญเนี่ยมันก็ได้สารอาหารครบทุกอย่างแล้วห้าหมู่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะครบหมดไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเส้นใยแล้วก็มีเกลือแร่อีกต่างหาก
อืม อืมแล้ว
อ่ะถึงเวลา
ถึงเวลาชิม
ถึงเวลาชิมและให้พี่ว่านชิมละกัน
นี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับในต้นบุญธัญพืช
ค่ะ อืม
นี่ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเนี่ย ได้ใส่เข้าไปจริงๆ
ใช
และหน้าตาออกมานะครั่บน่ารับประทานมากเลย
แล้วมันมีแบบว่าความละเอียดของธัญพืชอะกลิ่นก็หอมไม่ใช่โจ๊กธรรมดาเห็นป่ะบอกแล้วว่าเป็นโจ๊กพิเศษเนี่ย
นะครับ นี่ โอ้โหอ่ะขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตดมนิดนึงว่ากลิ่นหลังจากใส่ธัญพืชต้นบุญเข้าไปแล้วเนี่ยกลิ่นเป็นยังไงบ้าง อ๋อ
หอมไหมหอมไหม
หอม กลิ่นงาเขาออกมาเลยครับ เหมือนกับ
ใช่งาจะเด่นมาก
ถ้าหากว่าใครเคยทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีงาโรยหรือว่าอาหารเกาหลี
ค่ะ อื ม อืม
ทำไมเขาถึงเอางาเข้าไปโรยเนี่ยแหละครับเรื่องของสรรพคุณต่างๆเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่างาเนี่ยนะคะมีแคลเซียมที่สูงมากกว่าโปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์นะคะถึงสิบเท่าด้วยกันแล้วที่สำคัญงาที่รับประทานแล้วจะได้ประโยชน์มากๆนั่นก็คืองาที่จะต้องบดด้วยถ้าเป็นเม็ดร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
นะครับ อืม จริงๆครับเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่างาเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้บดเนี่ยตัวการเคลือบของงาเองเนี่ยถ้าหากว่างาคุณผู้ชมลองมีเวลานะครับเอางามาปุ๊บลองมาบีบออก
อืม
ในตัวของเมล็ดงาแต่ละเมล็ดเนี่ยเขาจะมีน้ำมันอยู่
อืม
น้ำมันอันนั้นแหละครับเป็นส่วนที่มีประโยชน์มากๆแต่ถ้าหากว่าเราทานเข้าไปโดยไม่โดยที่เคี้ยวไม่ให้ละเอียดหรืองาไม่ได้บดเนี่ยไอสารสำคัญเหล่านั้นน่ะก็จะไม่ซึมเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ อืมอร่อยมากจริงๆคุณผู้ชมคืออร่อยจริงๆอ่ะ
อืม จริง
ไม่ได้โกหกนะอันนี้อร่อยจริงๆ
ๆโอ้
แต่ถ้าใครที่ชอบเอ่อตัวต้นบุญเยอะหน่อยเราก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปได้ทีละหน่อยแล้วมันเพิ่มอรรถรสในการรับประทานในการกินเราก็เชื่อว่าคนที่กำลังฟื้นฟูสุขภาพหรือว่าเป็นผู้ป่วยหรือว่าทานอาหารยากๆเนี่ย
เพิ่มเข้าไปได้ จะดีมาก
ดีมากแม้กระทั่งเด็กสามารถทานได้เพราะในนี้มีอาหารที่ครบทั้งห้าหมู่
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นความรู้ที่ผมได้คุยกับคุณหมอมานะครับคุณหมอบอกว่าเรื่องของการเคี้ยวอาหารเนี่ยถ้าหากว่าเราทานข้าวเข้าไปและเคี้ยวมากๆเนี่ยครับผมที่คุณหมอว่าเคี้ยวอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบครั้งต่อคำเนี่ยครับ
ดีมาก อืม ค่ะ อื ม
มันจะทำให้เรื่องของกรดบางอย่างใน กระพุ้งแก้มของเราเนี่ย
ค่ะ
ปล่อยสารละลายออกมาสารละลายเหล่านั้นเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ถ้าหากว่าเราทานเรื่องของข้าวต้มหรือว่าโจ๊ก สิ่งที่เหลวๆพอทานเข้าไปแล้วกลืนลงท้องเนี่ยสารและคุณประโยชน์ที่จะหลั่งออกมาในกระพุ้งแก้มของเราก็จะไม่มี
ค่ะ มันจะน้อย
มันจะน้อยเพราะฉะนั้นหากว่าเราได้ทานโจ๊กที่มีส่วนผสมของต้นบุญธัญพืชนะครับก็จะเป็นการเสริมเรื่องของคุณค่าทางอาหารเข้าสู่ร่างกายได้อีกทางหนึ่งด้วย
อือหือ ใช่แล้วค่ะใครๆที่จะเลือกรับประทานโจ๊กแบบนี้แล้วก็ใส่ต้นบุญไปแค่นี้พอแล้วก็ใส่ขิงกับต้นหอมไปแค่นี้พอก็ได้
อืม โอ้ นี่ลืมเลยนะ
ลืมเลยใช่ไหมเพราะมันอร่อยมาก
ลืม ลืมใส่ขิงใส่ต้นหอมใส่หมูไปเลยอร่อยมาก
เออ หรือว่าบางคนจะใส่เนื้อสัตว์อะไรเพิ่มเติมทีหลังก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นนกนกก็ขอแค่นี้แล้วก็ใส่ผักไปนิดหน่อยละกันแค่นี้พอก็อร่อยแล้วนะคะ
อืม อ่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมโหวันนี้ได้มาคุยกับน้องนกได้อิ่มท้องด้วยสุดยอดจริงๆ
อืม ค่ะ เอากลับไปที่บ้านบ้างไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าใครที่มาในรายการหรือว่าชมรายการของเราอยู่พิเศษโปรโมชั่นมากๆเลย
มีโปรโมชั่นพิเศษกับคุณผู้ชมด้วยเหรอ
แน่นอนค่ะตามนี้เลยค่ะต้นบุญหนึ่งกล่องค่ะกล่องละ
อ๋อ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะแต่ว่าถ้าซื้อสองกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องทันทีเลยนะคะในราคาเพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นโทรศัพท์ไปได้เลยค่ะหมายเลขที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอสามหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า ห้า และ ศูนย์ แปด เก้า สาม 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 สอง หก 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 ค่ะ อยากให้มีติดบ้านเอาไว้ อยากให้มีไว้จริงๆ
อืม
เพราะว่าอย่างนกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เร่งรีบตื่นเช้ามาก็อยากเอ่อที่จะแต่งตัวอาบน้ำอะไรให้มันรวดเร็ว แล้วก็ชอบลืมที่จะกินอาหารเช้า
ถ้าหากว่าทานทั้งทีก็ขอให้สารอาหารครบถ้วน
ถูกต้อง แล้วถ้าเอาต้นบุญที่มันเป็นซองๆแบบที่ให้ดูเมื่อกี้เนี้ยติดกระเป๋าไปอ่ะทุกที่จบเลยจะไปซื้อน้ำในร้านสะดวกซื้อ
อืม จบเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเอ่อผลไม้สดก็ได้เป็นนมเออโยเกิร์ตก็ได้นะคะ
หรือว่าโยเกิร์ตก็ได้นะ
หรือว่าแม้แต่กระทั่งร้านโจ๊กร้านข้าวต้มเนี่ยเราก็มีธัญพืชของเราที่เป็นต้นบุญเนี่ยนะคะ เอาไปใส่เสริมได้รับสารอาหารครบถ้วน
นี่
ห้า หมู่เต็มๆเลยค่ะ
นี่เสริมให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วถ้าหากว่าใครที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ถือว่าเป็นการฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่นะครับอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นนี้นะคะ ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องในราคา สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ บอกว่าโทรมาจากรายการโภชนะบำบัดค่ะ ก็จะได้รับโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะคะ อ
แหมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมน้องนกนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับ
ืม ไม่ใช่สิ หนูต้องขอบคุณพี่สิ
<laughs> แหม
<laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่วานค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะยึดรายการแล้วนั้นเนี่ย โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลย อ่ะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับรายการโภชนะบำบัดค่ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้ารายการโภชนะบำบัดนะคะ ต้นบุญคลินิกติดตามคุณว่านพี่ว่านได้นะคะ กี่โมงนะต้นบุญอ่ะ
ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมงนะครับก็ติดตามกันได้เรื่องราวดีๆมีสาระเกี่ยวกับสมุนไพรของไทยภูมิปัญญาของคนไทยเพื่อคนไทยครับ
อืมบ่ายโมงถึงบ่ายสอง ค่ะ แล้วก็รวมถึงรายการโภชนะบำบัดด้วยนะคะ จะกินอยู่อย่างไรให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็ต้องดูทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้เลยค่ะ สามโมงถึงสี่โมงเย็น วันนี้นกและพี่ว่านขออนุญาตไปกินโจ๊กก่อนนะคะ
อ๋อ
<laughs> ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอชิมเลยนะครับขออนุญาตนะ
独自在山坡，高处
สนับสนุนโดย
未算高。
ผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้